สวัสดีครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับ ตอนนี้เขาอยู่ไสครับเมื่อกี้ครับ
อยู่งานหนูพาวิเศษ
อยู่ไสก่อนครับเมื่อกี้ครับ
หนูพาวิเศษศิลป์ครับ
อีหลีตี
อ่าฮะ
มาอย่างสิมาขึ้นเวทีบ่
บอกมาฟังหมอลำ
<laughs> มื้อนี้มาไลฟ์สด
ฟังหมอลำมาฟังหมอลำ
มื้อนี้เขามาไลฟ์สดครับมื้อนี้ทีมงานของเรานะครับ มาไลฟ์สดซอยอาจารย์ดีมไรนะครับมาเปิดวงคอนเสิร์ต
หนูพาวิเศษศิลป์
เมียนครับมาเข้าไปชมบรรยากาศหน้าเวทีอันนี้บัตรยังบัตร
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> สั่งเลยว่ะ บรรยากาศเบื้องหลังเวทีครับตอนนี้คึกคืนครับ
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้คือไม่สั้นกันครับ
การสั้น
อ๋อบอ หลังเวทีคึกคืนขนาดเลยครับ ตอนนี้น้องๆแดนเซอร์กำลังเปลี่ยนชุดนะครับ
เรากำลังเปลี่ยนสุด
แมนครับ
ไปจับเบิ้งผู้สาวเปลี่ยนสุดปะ
บอครับ เวทีคณะ มื้อนี้เปิดวงเมื่อกี้ เสียบอว่ากล้องที่ใส่ในการไลฟ์สดมื้อเนี่ย
ทิปโต
20กว่าตัวครับมื้อนี้แมน20กว่าตัวมื้อนี้เมื่อกี้ อุจจาระต้มได้เมื่อกี้
ฝนหัวก็ตกไม่ได้เนาะ
โอ้ยตกแต่เมื่อคืนเหมือนครับ
แต่สิตกพร้อมกันอยู่ว่าครับสาวหน่อยขึ้นเนี่ย
เออแมนแหละครับอยู่โซนขอนแก่น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกล้องเมื่อกี้
อาจจะสิเบิ่งเป็น
เอา <laughs> ขักเนาะ หลายมุกหลายก้าวขาข้าม
โอ้
ป่วนเวทีเพิ่น
เทวี
สถานที่จัดงานมื้อนี้บ่ครับ บอกเลยว่ากว้างขวางมากเมื่อกี้
ควงคือก็ได้ว่าต้องควงดอก
เอาคือถือว่าบ่ขวางเอายืนล่องมึงกันนะเอายืนล่องมึงกันนะ ใส่ขึ้นบ่กับเวที เป็นไงเห็นบ่งามบ่
เอองามเติบอยู่
<laughs> กูสั่งเลยว่ะ มาไปพี่ อย่างมาพี่อีก ครับมื้อนี้ใส่กล้องอยู่ประมาณจักตัววะ
200
GoPro อยู่เทิงนะครับ GoPro อยู่กับมือกลอง2ตัวด้านหน้าเวทีอีก1ตัวเป็น3นะครับ
เอ้าอันนี้นะเวทีติ
แม่นครับคิดว่าเป็นหลังนะบอกครับ อันนี้นะครับ
เป็นหลังเวที
อันนี้เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้กล้องตัวที่3ตัวที่4ครับนะครับตัวที่4อันนี้ ตัวที่5นะครับ บ่ธรรมดานะครับ เปิดวง
โอ้คนเริ่มมาแล้ว
โอ้ยว่าคนเริ่มมากครับคนเพิ่นมาถ่าแต่มันเว้นบุญครับ
เอ้ยกับเพื่อนมาหาเพื่อนนั่นละ
เมื่อกี้ครับ
อุ้ยมีฮอตเกิด
ปาด
รักเกิดกันนะ
พี่ฟ้าอันนี้มึงแยกกล้องตัวที่ไหนมึงแยก
พีซี
กล้องตัวที่4อันนี้กล้องตัวที่5ครับเมื่อกี้ เอาลองจับกล้องกันนะเอามือนี้เสียเป็นคนมืออะไรเอาลองจับให้ทีมงานอาจารย์ดีมเลย
เอา
มุมกล้องมุมนี้ให้เมื่อกี้เป็นคนจับ
นะครับแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมาเห็นไง
หมุนได้เลยหมุนได้เลยมักเล่นมุมใดหมุนซ้ายหมุนขวาคิดว่ามุมใดงามก็โอ้ ถ้าเกิดใครที่ดูเพจ ดีมไลท์สตูดิโอแล้วมุมกล้องไม่สวยก็คือคนนี้เป็นคนทำเลยนะครับแม็กกี้เป็นคนทำนะครับ
นี่
อย่างว่าอันนี้ตัวที่ไหนของยาน
ตัวที่หา
ตัวที่5ตัวที่6มี6ตัวแล้ว
ฟ้าตัว
ตัวที่6ปุ่นตัวหนึ่งตัวที่7นั่นตัวที่7ตัวที่7อยู่ห่างนะครับ
หลายแต่ว่า
ตัวที่8นะครับอุ้ยมองได้เพื่อนไหนทายฟรี นะครับโบเมนทายฟรี โบเมนทายฟรีมองได้เพิ่นอยากให้ทีมงานถ่ายทอดโอ้ยทีมงานถ่ายทอดเพิ่นก็สนับสนุนเด้ แม่นครับ
ถ่ายทอดกรอบ
ทอดกรอบใส่ทอดสด เว้าไปทั่วอันนั้นตัวที่ไหนมึงยาหัน ตัวที่8อันนี้ตัวที่9ตัวที่10โอ้ยระวังไม่เตะ
เตะไหม
เตะไม่เนี่ยตัวที่10เมื่อกี้เอามุมนี้ได้
ฮะ
เตะจับมุมนี้ของ
เอาของข่อยมาอยู่หลายหม่อง
ตัวที่10 11 11นะครับ 11 12นี่กับโดนอีกนี่ มีโดนผมเคยจับบ่โดน เฮ้ยลองจับเบิ้ง
บ่ว่าอย่างมันปัด
บ่ปัดมือเอามือมึงเนี่ยเว้ย โอ้ยนะครับ นี่ครับโดนอีก2ตัวนะครับ
นี่ว่าโดน
แม่งครับของทีมงาน หมอลำทีวีพร้อมนะครับมันยังรวมแจมนะครับ
บินก็ถ่ายมุมสูง
อ๋อบินไทยมุมสูงมาครับ โดน2ตัวนี้ไปบิน เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว ที่กลุ่มปิด
บินมาแล้ว
ไหมไทยก็บินมาแล้วแมนว่าสุดยอดว่า
จากเวทีไหมไทยมาแล้ว
อย่าว่าตกยังไม่ได้ตกมีแต่ของผมแหละครับที่ตกของผมตกตั้งแต่เวทีของศิลปินผู้ไทยครับ
เจ้าหาว่า
แมนครับอันนี้2ตัวโอ้ยกล้องหลายครับวันนี้
อ่ะฮะ
เปิดวง
12 โตแล้ว
หนูพานวิเศษศิลป์ครับ เป็นยังไงเมื่อกี้
อลังการงานยักษ์ครับ
แมนครับอาจจะเง่าไปครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ครับผู้สาวครับเมื่อกี้ โอ้เห็นผู้สาวเดี๋ยวผิวปากรถตาสั่งเนี่ยวะ เอ้ย ไปพี่ไป ความรู้สึกเป็นยังไงครับเมื่อกี้ครับ
คือยังจะของมาเบิ่งหมอลำ
คือว่ามาเบิ่งหมอลำเลยนี่
มีอันนั้นจะใช้พ่อศาสตร์อันนั้นบ่
ศาสตร์ยังอีกครับ
กระดาษปูนั่งนั่นไหม
ฮะ
เป็นกระดาษ
โอ้ยสมือเขาไม่ใส่ศาสตร์แล้วเขาใส่เสื้อมีเก้าอี้
ใส่เสื้อ
เนี่ยเบิ้ง นี่
สายไฟนั่นแหละ
เบิ้งนี่เห็นบ่นี่ แมนครับเบิ้งอาจารย์ดีมก็สุดยอดนี่เคยเห็นบ่อาจารย์ดีมเคยเบิ้งบ่
ไปเบิ้ง คำอาจารย์ดีมเนี่ย
โอ้
โอ้
สายไฟภาพว่าคำอาจารย์
มานั่งพี่
สายไฟขึ้นหลายแต่ว่า
เนี่ยผมนั่งดีกว่านั่งอยู่เทิงรถ ฝากนั่นพ่อไอ้ดีมนะครับนะเมื่อกี้
พ่อดีมพ่อดีมพอดีพอดีนี่พ่อดีมเนี่ยนี่ดีมทั้งนี้ดีมหันหน้ามาด้วย
สวัสดีครับ
โอ้ ปวดพวกบอกว่าเอาไปนั่งมุ่นก็ได้เมื่อกี้
เอาไปขึ้น
นั่นเก้าอี้
ขึ้นไปฮะ ไปหา นี่ครับบทธรรมดาครับนี่แหละภาพสวยๆนี่ครับจากทีมอ่านไอเพิ่นครับไอไส้เฮานี่แหละมื้อนี้ได้ซิม ความเร็วเน็ตมาพร้อมครับมื้อนี้ครับ ยังไงครับ ขายพร้อมนะครับ เป็นไงช่วงนี้ เห็นอะไรสดแทบทุกวงเลยนะครับ
ช่วงนี้ไปแทบทุกวงครับไปเหมือนกับทุกวงวงบอกเด้งวงไฮโล
<laughs> คนละวงเลยครับนั่นครับ
ว่าแมนมือแมนวงเดียวกันสันเด้
ครับ ล่าสุดก็ไปเปิดวงหมอลำน้ำมีหกสุดยอดนะครับ
น้ำมีหกสาวหน่อยไปเหมือนครับ
แมนครับสุดยอดอีหลีครับทีมงานของไอ้เพื่อน
หัวอย่างเดียว
นี่ครับนี่โอ้ยเบิ่งอุปกรณ์ได้เรา เป็นทีมงานที่นี่แหละครับลำดับต้นๆของประเทศไทยเฮาครับ สุดยอดเฉพาะสวิตเซอร์นะครับ
200,000ครับ
มื้อนี้กล้องจักตัวครับอ้ายมื้อนี้
8ตัวครับ
กล้อง8ตัวสุดยอดมากครับ
กล้อง8ตัวครับมื้อนี้กล้อง8
ขอบอกเลยระบบสัญญาณเน็ตต้องยกให้อ้ายเพิ่นเบิ่งแน่ความเร็วเน็ตบ่ธรรมดาครับขนาดอยู่ใน ขนาดในสถานที่
ในป่าในดง
ในป่าในดงขนาดสถานที่บ่เอื้ออำนวยไปเลยได้เนาะ
อัพโหลด35เมกครับ
แม่นครับ นี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังในการซับสวิตเซอร์ของทีม หมอลำทีวีครับสุดยอดบ่ธรรมดาครับ
มาเบิ่งครับมื้อแรกครับหนูภาพวิเศษศิลป์ฟังล่ำสอดแจ้งครับ
ฟังฟรีบ่ครับไอ้
ฟรีครับฟรีฟรีฟรีถ้าผู้ใดมาผู้ใดก็เบิ่งทางบ้านครับ2เพจครับมื้อนี้ Dreamlive ครับหมอลำทีวีครับ
แมนครับแล้วก็หมอลำทีวีฝากน้ำเนี่ยครับผู้ใดติดตามช่องของ Indy Smiles ก็อย่าลืมเข้าไปกดเบิ่งนะครับไลฟ์สดหมอลำแทบทุกมือครับ มีแทบทุกมืออีหลี
โอเค
ป่าเฮาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมครับผม
รออีหลีเนาะตัวจริง เคยเห็นแต่ เบื้องหลังครับอันนี้กับทีมงานได้เพิ่นครับกำลังเซตอุปกรณ์กล้องนะครับ งานเดียวใส่กล้องเกือบ10กว่าตัวเกือบ20ตัวครับ
เป็นเล่าว่า แต่อยาก
แน่ว่าตกแน่
ทางกรมราชไสก็เลยว่าพูดได้ไป
นี่
พูดได้สนอง
นี่กับทีมงานของพี่ดีมของเราครับนี่
ไล่ดิมไล่เอ็นดี
มีการมีงานครับมีการมีงานเอื่นใส่ได้นะครับผม
ได้วาง
ไกลๆไปได้เบิดครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลกครับ
ว่าจะมีค่าเครื่องบิน
ผมขอโทษ
ไปเหนือสุดกับ
แม่นครับ
ปัวจังหวัดน่านพุ่นละ
สองทีมงานยักษ์ใหญ่นะครับมื้อนี้บ่ธรรมดาได้มาหมอลำคณะเดียวนี่
ค่าอะไรว่าเอาแต่ค่า
เยาว่าเอาเบิดครับ
เอาค่าอะไรว่าเอาแต่ค่าน้ำมันว่าขอแค่20,000กับพ่อ
คักเนาะ
เท่าไรก็คุยกันไปได้เบิด
แม่นครับไปได้เบิดครับเว้าถือข้อ
ราคาเท่าไรก็ไปได้เบิด
แม่นครับ
ซอยกันได้อยู่
แม่นครับ
มันว่าง
มันว่างครับ
ทีมงาน
มีวันว่างตรงกันนะพ่อเนาะ
จังน้อยแน่ตอนละ
เอ้าบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องครับนี่เป็น หมอลำคณะแบบ ทีมไล่ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับมารวมตัวกันกับงานเดียวเนาะ
ระดับต้นยังครับ
ต้นตาลครับสูงกันนานแล้วครับเมื่อกี้ครับ นี่กับตากล้องของเขาครับ
มันใส่นะบางเรื่องกินสู้กินปลา
เขาก็แล้วครับ
มอเตอร์เลียนมาครับกินเขาไปครับ
โอ้กินแล้วครับกินแล้ว มาแต่บาย
มาแต่บาย
ไอ้ป๊อปกับมันจะบายที่กัน
มาบายไหนครับ
บ่ายสาม
บ่ายสามครับ
เขามาบ่ายโมงเขามาบ่าย
อันแม่นอันย่ามเข้าไปไล่เป็นยังไงเมื่อกี้ขนของลง อันแม่นก็คือจังของพี่ดีมเนี่ยมึงเอ้ยตายขนาดเลย
กล้องหลายตัวครับ
แมนครับหัวเทือแรกก็นี่มาเห็นแบบว่ามาซอย แมนครับ หยุ่งเลย สุดยอดปวดหัวแท่นเลยครับ
ว่าอยู่หันคนเฮ็ดผู้เดียวนั่นจะคิดว่าเราเฮ็ดเองไหน
ใส่ตีนแล้วครับตีนซับสวิเซอร์ขางหนึ่งมืออีก2ตัวก็แม็กกี้เป็นคนเศร้าเสียงครับ ตัดคลิปบ่ครับ สุดยอดบ่ธรรมดาเลยครับ
ทีมเมฆผู้ใดมื้อนี้ทีมเมฆมสสิ
ไปโอเคครับคลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันไหมมื้ออื่นเนาะจะไปยังกับมื้ออื่นงานอยู่ไสกับมื้ออื่นฝากพี่ฝากน้องเลย
อยู่หนองหานครับ
หนองหานครับใส่อีกมันมี2งานบ่แม่นบ่มื้ออื่น โอเพนนะครับ
มื้อไปร้องเพลงกับเรื่องคีย์บอร์ด
ครับมันจะฟังเศร้าเป็นตาหากกับเป็ดนี่แหละครับ นะครับโอเคจังใดก็ค่อยพอกันไหมครับ ฝากติดตามเฮาสองคนน้ำแน่แหละ ติดตามอยู่บ่ล่ะ
ติดตามแน่ เห็นว่ากันนะ
มันกินยังก็แงบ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 
ตั้งแต่
อ๋อ ล่าสุดฝากความคิดฮอดไปหาสาธิตตายตามกับพี่จอนนี่มือปราบนะเพิ่นบอกว่าว่างๆไปเล่นคีย์บอร์ดน้ำว่าซั่น
ผมไปอยู่เลยครับ
สาวพ่อว่าโทรไปหาเลยว่าซั่น
ว่างๆไปหาได้ครับไอ้จอนนี่กับอันสาธิตตายตามแล้ว
มันสิเป็นจังได๋คือแบบกะว่าให้มื้อเจ้าสองคนเศร้าเซ็กสาธิตเป็นคนเทศไหม
โอ้ยก็สิแล้ว
ฮะ
หนึ่งเกินเธอ
เอาเกิดรับงานนอกกันนี่ส่วนในเสียงเพลวมานำมันไหม
โอ้ยนักดนตรีนี่สิไปประมาณ3 ทุ่มนี่แหละนักร้องนี่ไปเศร้าก่อน
โอเคครับยังไงเดี๋ยวติดตามเขาอีกเที่ยวหน้านะครับสวัสดีครับ
No. Okay.